ห้าวิธีสร้างความเชื่อมั่นให้ทีมงาน วิธีที่สี่สำคัญสุดนะครับ วิธีที่หนึ่งคือ เป้าหมายต้องชัดเจนนะครับ ผู้นำต้องแสดงทิศทางในการทำงานอย่างชัดเจนนะครับ และทุกคนต้องเข้าใจไปในทางเดียวกันด้วยนะครับ ข้อสองครับ ฟังทีมงาน ผู้นำต้องเป็นผู้ฟังที่ดีด้วย ไม่ใช่ออกคำสั่งอย่างเดียว อย่างนี้ไม่ใช่ผู้นำที่ดีนะครับ ข้อที่สามครับ อ่อนน้อมถ่อมตน คุณไม่จำเป็นต้องไปอู้อวดความเก่งของคุณให้คนอื่นได้รับฟังนะครับ ได้รับคำชมก็อย่าไปหลงละเลงนะครับ ข้อที่สี่ครับ บริหารเวลาให้ดี นัดแล้วต้องเป็นนัดนะ เวลาไหนต้องเวลานั้น เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับทีมงานด้วยนะครับ ข้อห้าครับ ชมทีมงาน ทีมงานทุกคนต่างต้องการการยอมรับ ถ้าใครทำงานได้ดี ก็ควรได้รับคำชมอย่างจริงใจนะครับ คุณเห็นด้วยไหมครับ?